ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวมหัศจรรย์สื่อสร้างสรรค์ทุกท่านนะคะ ค่ะ ขอต้อนรับนะคะทุกท่านนะคะ เข้าร่วมงานนะคะ เล่นเปลี่ยนโลกที่ที่กรมอนามัยจังหวัดนนทบุรีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะว่ามียังไงมีอะไรบ้าง เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโรสนะคะ เป็นผู้ประสานงานเครือข่ายเล่นเปลี่ยนโลกค่ะ ของสถาบันสื่อเด็กและเยาวชนค่ะ เอ่อ เครือข่ายเล่นเปลี่ยนโลกของเรานะคะ ได้ ได้รวมตัวกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนาะ ได้รวมตัวกันขึ้นมาในกลุ่มองค์กรหรือว่ากลุ่มที่ทำเรื่องของการเล่นนะคะ เราเห็นความสำคัญว่าการเล่นเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยเด็กได้จริงๆ การเล่นมันคือความสุข การเล่นมันคือพื้นฐานในชีวิตของเด็กๆ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย อ่า เด็กๆหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเนาะ ผู้ แล้วเพราะว่าผู้ใหญ่เองเนี่ยก็อาจจะหลงลืมวัยเด็ก แล้วก็ทำให้เด็กๆเองเนี่ยไม่ได้เล่นค่ะ เราจึงรวมตัวกันขึ้นมาเป็นเครือข่ายเล่นเปลี่ยนโลกนะคะ ซึ่งประกอบด้วยนะคะ มูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็ก สถาบันสื่อเด็กและเยาวชนค่ะ กลุ่มมูลนิธิเพื่อนเยาวชนเพื่อการพัฒนากลุ่ม วี อาร์ Happy นะคะ แล้วก็กลุ่มไม้ขีดไฟค่ะ เรารวมตัวกันเป็นเครือข่ายเล่นเปลี่ยนโลกนะคะ แล้วก็ร่วมกันทำงานค่ะ ขับเคลื่อนและสร้างความตระหนักในสังคมไทยเรื่องของการเล่นอิสระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่านการทำพื้นที่ต้นแบบนะคะ การสร้าง Play Worker คือบุคคลที่จะให้โอกาสเด็กๆในการเล่น ซึ่งสามารถเป็นได้ทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครู หรือทุกคนสามารถเป็น Play Worker ได้นะคะ แล้วก็เราก็ทำพื้นที่ต้นแบบนะคะ เพื่อไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ต้นแบบที่หลากหลายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในครอบครัวชุมชนเองนะคะ ในสพด ในโรงเรียน ใน ในกลุ่มที่เป็นสถานประกอบการนะคะ ในกลุ่มที่เป็นพื้นที่สาธารณะ พื้นที่เรียนรู้ต่างๆนะคะ เรามี เราช่วยกันทดลองต้นแบบที่หลากหลาย แล้วก็มาร่วมกันสื่อสารที่จะให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เครือข่ายของเราเนี่ยก็ได้มาร่วมกับทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ขับเคลื่อนนโยบาย ซึ่งต้องขอขอบคุณทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขมากๆเลยนะคะ ที่เห็นความสำคัญในเรื่องของการเล่นเนาะ แล้วก็ทำให้การเล่นเนี่ยเป็นนโยบายที่ชื่อว่าเด็กไทยเล่นเปลี่ยนโลกนะคะ แล้วก็การทำงานครั้งนี้นะคะ เราได้ทำงานร่วมกันนะคะ เป็นภาคีเครือข่ายของภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนนะคะ ภาครัฐก็จะเป็นกระทรวงสาธารณสุขเนาะ ส่วนภาคเอกชนก็จะเป็นเครือข่ายเล่นเปลี่ยนโลก และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะคะ หรือว่าสสที่สนับสนุนเครือข่ายเล่นเปลี่ยนโลก ให้ช่วยทางกรมอนามัยขับเคลื่อน ให้เกิด การพื้นที่เล่นนะคะ ทั่วประเทศไทยเนาะ เป็น เป็นต้นแบบ แล้วรวมถึงการสร้าง Playworker นะคะ บุคคลที่จะสามารถ ช่วยให้เด็กๆได้เล่นอิสระอย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ งานวันนี้เนี่ยค่ะ เป็นงานเปิดตัวคล้ายๆกับเป็นงานเปิดตัววันแรกของนโยบายที่มีท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสาธิตปิตุเตชะนะคะ ท่านได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็ มาร่วมเปิดงานในวันนี้ค่ะ งานในวันนี้นะคะ เครือข่ายเล่นเปลี่ยนโลกเนี่ยได้มาร่วมช่วยในเรื่องของบูธต่างๆค่ะ บูธกิจกรรมการเล่น บูธการเล่นนะคะ ในส่วนของ setting ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน สพดต่างๆ ว่าทำอะไรบ้างนะคะ เราก็จะมีคุณครูที่เป็น Playworker ตัวจริงๆเลยที่ทำงานนะคะ ที่ทำงานใช้การเล่นในการพัฒนาเด็กในศูนย์เด็กเล็กวันนี้ วันนี้ก็จะ มามาร่วมกันแลกเปลี่ยนนะคะ มี setting ที่ทำงานการเล่นที่บ้านนะคะ มีตัวอย่างของมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กที่ทำ setting เรื่องของการเล่นที่บ้านให้ดูให้ผู้เข้าร่วมได้ดูวันนี้นะคะว่า มันมีอะไรบ้างนะที่บ้านเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากจะอยากจะแบบ ให้เด็กๆได้เล่นอิสระนะคะ เพื่อพัฒนาลูกๆของเราเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง แล้วก็ทางมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กเองก็มี มีสื่อมีกระบวนการต่างๆที่จะมาเล่นกับผู้ผู้ปกครองด้วยวันนี้นะคะ setting ของชุมชนนะคะ แล้วก็ พื้นที่สาธารณะต่างๆว่ามีไอเดียอะไรบ้างถ้าเราอยากจะให้เด็กๆได้เล่นนะคะ ทั้งหมดเนี่ยในซุ้มกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยโดยไอเดียก็คือว่าเราอยากจะให้ผู้เข้าร่วมโดยเฉพาะกลุ่มอสมกลุ่มทางอปทหรือว่ากลุ่มทางพมที่จะได้เอาเรื่องเล่นไปทำเนี่ยค่ะเห็นตัวอย่างเนาะเห็นตัวอย่างว่าใน setting ของสพดใน setting ในบ้านใน setting ในชุมชนหรือพื้นที่สาธารณะที่เราอยากจะให้เด็กเล่นเนี่ย มันทำยังไงบ้างแล้วก็มี Playworker ที่จะมาช่วยตัวจริงๆเลยนะคะที่จะมาช่วยอธิบายว่าเราเราจะมีบทบาทหน้าที่ยังไงบ้างที่เราจะช่วยเตรียมช่วยจัดช่วยดูแลเด็กให้เล่นอย่างมีความสุขแล้วก็ได้ได้เล่นอย่างมีพัฒมีพัฒนาการหรือทักษะรวมถึงคุณภาพของการเล่นที่ดีด้วยนะคะ อันนี้ค่ะเป็นเครือข่ายเล่นเปลี่ยนโลกที่เรามาช่วยกันในวันนี้เนาะนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูยูนะคะ จากศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนชุมชนราชพัฒนานะคะ วันนี้นะคะเราได้มาจัดการเล่นที่กรมอนามัยนะคะ ขอกล่าวในเรื่องการเล่นก่อนนะคะ จากที่ ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนของเรานะคะ ได้เข้าเข้าโครงการมหัศจรรย์ในปีสาม เราก็ได้เห็นแนวทางการจัด โครงการ สามดี นะคะ ในว่าจะเป็นสื่อดีพื้น พื้นที่ดีแล้วก็ภูมิดีเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยสสสเนี่ยได้ให้ความรู้กับคุณครูเนี่ยในเรื่องการเล่นอิสระ เราก็ได้เข้าเข้าร่วมโครงการนี้ หลังจากที่เราได้ร่วมโครงการนี้เนี่ยนะคะเราก็ได้เอาโครงการนี้มาต่อยอดที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ ซึ่งเราเชื่อมั่นว่าการเล่นอิสระนะคะ มันจะช่วยพัฒนาการ พัฒนาการด้านร่างกาย ด้านอารมณ์สังคมสติปัญญาในเรื่องทุกๆด้านของเด็กๆ เราจึงให้ความสำคัญกับการเล่นเป็นอย่างมาก ซึ่งเราเอาการเล่นเนี่ยไปจัดที่ศูนย์ของเรานะคะ โดยเราได้จัดการเล่นเป็นวันเล่นอิสระเดือนละครั้งในที่ศูนย์นะคะ ซึ่งเราก็จะให้เด็กๆเนี่ยเล่นตามธรรมชาตินะคะ เล่นอิสระที่เขาอยากเล่น หลังจากที่เราได้จัดมาตอนนี้นะคะ ปีเป็นปีที่สองแล้วนะคะ เราได้เห็นถึงผลสะท้อนว่าเด็กในศูนย์ของเราเนี่ยมีความแข็งแรงในด้านร่างกายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการปีนป่ายเนี่ยเขาเขาเขาเก่งมากเลย แล้วก็เขาแข็งแรงเขาไม่ป่วย เขาป่วยเขามาโรงเรียนอย่างมีความสุขนะคะ เขามีความ ต้องการที่จะเล่นอิสระเนี่ยอย่างมาก ซึ่งเราก็ได้ให้ความรู้ต่อยอดผู้ปกครองด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะจัดเฉพาะในศูนย์เด็กเล็กของเราอย่างเดียว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชนัญญาทองปลูกนะคะ มาจากศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนพิทักษาสำนักงานเขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานครนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะโครงการนะคะ มหัศจรรย์สื่อสร้างสรรค์ สสส ของเรานะคะ ที่ได้ให้โอกาสนะคะ ทางศูนย์พิทักษาของเรานะคะ ได้ร่วมได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาการเล่นในเด็กปฐมวัยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ การเล่นของเรานะคะ เราก็เริ่มจากให้เด็กได้เล่นในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็เราเราได้มีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ เราก็มีการ จัดพื้นที่การเล่นให้กับเด็กๆของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้จะเป็นแผนนะคะ แผนผังการเล่นของศูนย์พิทักษาของเรานะคะ แล้วก็จัดทุกพื้นที่นะคะของเล่นของเด็กนะคะ ให้เข้ากับบริบทของทางศูนย์พิทักษาของเรานะคะ เราก็ได้รับนะคะ การสนับสนุนจากผู้ปกครองนะคะ ได้ให้จัดสื่อการเรียนการสอน แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์การเล่นนะคะ จากวัสดุอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ บทบาทของคุณครูค่ะ คุณครูก็มีการเปลี่ยนแปลงบทบาทนะคะ จากเป็นการที่จะต้องเข้าไปแทรกแซงการเล่น แต่คุณครูเริ่มพอเข้ามาในโครงการนี้ เริ่มรู้ในเรื่องของการให้เด็กๆได้เล่นโดยที่ไม่ต้องไปแทรกแซงการเล่นเขา เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้คิดนะคะ ได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ เราก็จากการเข้าร่วมโครงการของเรานะคะ เราก็ได้จัดทำค่ะ เพื่อต่อยอดของเรานะคะ ก็จะเป็นพิทักษามินิมาร์ทนะคะ ให้เด็กๆได้ เรียนรู้ในเรื่องของการรู้ค่าของเงิน การเลือกซื้อของที่มีประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นพวกขนมนะคะ เราก็จะเน้นเรื่องของขนมไทยๆนะคะ แล้วก็การเลือกซื้อของที่มีประโยชน์นะคะ งดในเรื่องของขนมกรุบกรอบนะคะ แล้วก็รู้ในด้านค่าของเงินตัวเลขนะคะค่ะ ก็ของทางศูนย์พิทักษ์สาวของเรานะคะ ก็ขอนำเสนอนะคะ เพียงเท่านี้นะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปก็คือว่าหลังจากงานวันนี้ค่ะ เครือข่ายเล่นเปลี่ยนโลกเองเนี่ยเราก็จะช่วยกันร่วมกับทางกรมอนามัยโดยการสนับสนุนของสสสนะคะ ที่ให้เราขับเคลื่อนในการอบรม Playworker ค่ะ อบรมคุณครู อบรมชุมชน หรือกลุ่มคนที่จะเป็น Playworker ของทางของทางกลุ่มเป้าหมายของกรมอนามัยนะคะ แล้วก็ช่วย coaching ค่ะ ช่วยทำการเป็นเพื่อน หมายว่าเป็นเพื่อนว่าทำ อ่า ทำยังไงบ้างนะ ถ้าจะต้องใช้เรื่องของการเล่นนะคะ ลงไปพัฒนาในพื้นที่ของตัวเองจริงๆ ในทุก setting นะคะ อันนี้ค่ะ แล้วทางกรมก็ ก็มีความคาดหวังว่าอยากจะให้พื้นที่ มีพื้นที่ แล้วก็มี Playworker ที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณ ห้าร้อย คนทั่วประเทศไทยนะคะ รวมถึงพื้นที่เนี่ยประมาณ สามร้อย พื้นที่เนาะ ซึ่งทางเครือข่ายก็จะช่วย coaching ให้ ให้ ให้เกิดขึ้นค่ะ